สบายดีทุกคนมาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับน้อง Pany สาวลาวชาแนล มื้อนี้สิมาเฮ็ดแจ่วจีหล่อกินทุกคนซื้อเมื่อวานนี่ มื้อนี้สิมาเขี่ยขี้จีหล่อ จีหล่อ
หนึ่งสองห้าห้าสี่สองสอง
โตจิหล่อนี่เขาเจ้ามาขายร้อยร้อยหนึ่งเก้าห้าพันเจ้าขาย เจ้ามาขายเมื่อวานนี้ มื้อนี้สิมาเฮ็ดแจ่วจีหล่อ แซ่บๆทุกคน กินแซ่บๆ เดี๋ยวเราล้างให้มันสะอาดแล้วเราจะเอาลงหม้อแล้วก็คั่วให้มันสุกแล้วสิมาตำแจ่วเนาะทุกคนเนาะ น้ำจากสองน้ำ ไปทุกคนเอาไปใส่หม้อ ปิดเลยก็ได้ เราจะเอาลงไปคั่วเลยเด้อทุกคนเด้อ เดี๋ยวแก๊สเป็นนัวมาเลย เราสิเอาเกลือแป้งนัวลงพร้อมกันเลยเด้อทุกคนมีบ่วงนะคะ เอาแป้งนัวใส่พร้อมกันเลยทุกคน เดี๋ยวลงตะไคร้เลยเด้อ ลงกระเพาะไปเถอะ
บ่เอาน้ำใส่
อืมกำลังสิซื้อ เติมน้ำหน่อยหนึ่งเด้อ
เสร็จก็บ่เอาลงหนาวเนาะ
เดี๋ยวมาล้างผักค่ะทุกคน เอาไปก็ล้างสิ เดี๋ยวเราล้างผักหอมตามแจ่วท่าเด้อ ท่าตัวจิหล่อสุก เป็นผักหอมบัวเดี๋ยวเราสิไปใส่แจ่วนะทุกคนนะโอเคไป นี่ทุกคนจิหล่อเฮา
ที่นายบ้านเฮาเออ
เดี๋ยวป้าให้มันสุกแล้วเราสิมาตำแจ่วเนาะ น้ำนี่แห้งมันก็สุกแล้วทุกคน ถ้าให้น้ำนี่แห้งก่อน น้ำแห้งแล้วก็สุกแล้วเราสิมาตำแจ่วกัน สุกแล้วทุกคน เดี๋ยวจี่หอม เดี๋ยวจี่หอมนี่แป๊บนึงก่อนเราจึงตับ เอากระเทียมใส่เนาะ อันนี้กระเทียมเฮาจี้แล้วเด้อนี่เด้อ เอาลงไปเลยจึงหอม กระเทียมลงไป หอมลงไป เอานี่ลงเลย เอาลงเบิดเลยเด้อ ตำไว้กินตอนสวยนี่นะ
เอ๋ก็บ่เป็น กะที่หอกะที่หอ
นี่ทุกคน เอาผักบัวลงเลยเด้อเราตำแล้วแล้ว
เอาลงก่อนเยอะตาม
เดี๋ยวเอาผักลงไปลวกกันนะทุกคนนะ ลวก แล้วนะทุกคน ได้แล้วเด้อแจ่วเราทุกคน สีสัน เดี๋ยวถ้าลวกผักสุกแล้วจึงค่อยกินข้าวนะทุกคน ต้มผักกินกับแจ่ว อันนี้เป็น มันต้นทุกคน มันต้นขุดมาจากสวนเมื่อวานนี้ ว่าสิเฮ็ดนึ่งกิน
อ่ามาพูดอะไรมาเจอ
นี่เด้อกับข้าวเฮามื้อนี้ มีแจ่วจีหล่อแล้วก็ลวกใบมันต้นกับแจ่วและอีแม่เรากำลังเฮ็ดครัวผักบุ้งใส่ซี้นหมูอยู่ เดี๋ยวป่าขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อใครมักคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในเด้อสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สบายดี